เจอกันอีกทีก็ ออกจากม่วงมูล นะฮะ ใส่แกลบออกมาแล้วครับทุกคน ฟังเสียงยางครับทุกคน น้ำหนักไม่น้อยคันนี้ มองไม่เห็นกล้องอ่ะทุกคน โดนไล่แล้ว ผมอาจจะหมุนกล้องไปหมุนกล้องมานะครับทุกคน อยากให้เห็นทั้งสองด้านนะครับ แต่ผมก็ กลับกล้องไม่เป็น อีกอย่างก็ปั่นรถด้วยครับ เก็บเที่ยวนี้อยาก อยากจะหนักๆนะครับหรือว่าผมใส่ข้าวมาด้วย พูดถึงข้าวก็จอดดูก่อน เอ้า ทางแคบอีก ไม่อยากจอดแถวนี้ทุกคน มันพอกระเทือน ให้มันขึ้น อ่า เนินตัวนี้ไปได้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยจอด น่ะ เนินเล็กๆเอาทำว่าผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปกติถ้ารถเปล่าผมก็จะจอดตรงนี้แหละครับ แต่รถหนักถ้ามันมีกำลังส่งช่วยแล้วก็ปั่นมันไปก่อนนะครับ ให้กำลังที่รถไหลอ่ะมันช่วยก่อนนะครับ หมดแล้วครับกำลัง กำลังคนนะครับ ปวดขาด้วยครับ เนี่ยถ้าเป็น กล้องคาดหัวนี่คงจะดีนะ หาตังค์ซื้อก่อนครับ เดี๋ยวแวะซื้อ น้ำตาลสดกิน เนินต่ำๆนะครับแต่ว่ามันระยะไกล งานเข้า ลุงวิเลิศครับ ลุงวิเลิศ เกียร์ละสองร้อยครับ ขนแกบครับ
คนแอบ
เนี่ยครับ
เอาไปให้เขาติ
ครับ จอดไม่ได้ซะแล้ว ต้องไปก่อนอีก <laughs> พี่ก็ พ่อตาของอ่า พี่โกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับผมก็ เดี๋ยว สรุปจะจอดตรงไหนทีนี้ เดี๋ยวต้องจอดดูนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ ตอนแรกผมว่าจะถ่ายนาทีสองนาทีนะครับ เอาซะยาวเลยตอนนี้ โอ้ ผมแล้วเนี่ยมาเห็นกล่อง ต้องขออภัยพี่น้องชาวห้องแดงเนี่ยนะครับ ที่ผมถ่ายแนวตั้งนะครับ ถ้าไม่มีคำอันนี้ก็อันตรายเลยครับ เหลือสองกระสอบเหมือนเดิม โอเคนะครับ เหลือสองกระสอบเหมือนเดิม ปลอดภัยครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ คุณลุงวิเลิศนะครับ แล้วก็คุณลุงคมนะครับที่ ให้ผมมาขนข้าวในเที่ยวนี้ครับ ก็จะเดินทางไปลง ข้าวก่อนครับทุกคน เอ้า ลืม ลืมเฉย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ขออนุญาต ผมขออนุญาตเดินทางครับผม ขอบคุณครับ